เราจะพบข้อหนึ่งว่าสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วเราอาจจะมีไม่มั่นใจบ้างกำไรบ้างขาดทุนบ้าง ผลตอบแทนที่เราได้มามันไม่ได้ตามที่ต้องการครับแต่ในบางครั้งท่านจะมีความรู้สึกว่าฉันคุยกับใครดีอะที่ปรึกษาทางการเงินสามารถที่จะแนะนำให้ท่านได้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านเหมาะกับแผนไหน
รู้ไหมว่าสถิติของคนไทยกว่า 90% ไม่ประสบความสำเร็จในการวางแผนการเงิน เพราะเรื่องการเงินการลงทุน ถ้าจะเริ่มศึกษาเองทุกอย่างคนเดียว คงต้องเหนื่อยและใช้เวลานานมากแน่ๆ หลายคนจึงเลือกที่จะทลายข้อจำกัดนี้ ด้วยการมองหาที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัว มาช่วยให้เราเริ่มต้นได้ถูกทาง ปัจจุบันจึงมี Financial Advisor ให้เลือกใช้หลากหลายที่เลยครับ แต่ถ้าจะพูดถึงบริการที่สร้างความแตกต่างมากที่สุดในเวลานี้ ก็คงต้องเป็นบริการที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัวจาก FINNOMENA คือมีเงินลงทุนขั้นต่ำ 500,000 บาทเท่านั้น คุณก็มีที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัวได้แล้ว ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางการเงินที่ FINNOMENA ต้องการปลดล็อกศักยภาพให้คนไทย เข้าถึงการลงทุนที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง วันนี้ FinSpace เลยอยากจะพาทุกคนไปรู้จักหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ ดร.เม เมธี จันทวิมล Managing Partner ของบลน. FINNOMENA และยังเป็น CEO and Founder ของ Befin Academy ผู้ปลุกปั้นโค้ชการลงทุนหนึ่งเดียวในประเทศไทยจาก FINNOMENA แต่ก่อนที่จะมาเป็นโค้ชการลงทุนอย่างทุกวันนี้ ดร.เมย์เล่าให้เราฟังว่า เขาเองนั้นมีจุดที่ต้องตัดสินใจในชีวิตอยู่หลายครั้ง งานแรกของเขานั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับสายการเงินเลย แต่เริ่มต้นด้วยการเป็นวิศวกรในโรงงานปิโตรเคมี แต่แล้วจุดเปลี่ยนชีวิตก็มาถึง ดร.เมย์ตัดสินใจตามความฝัน พาตัวเองกระโดดเข้าสู่โลกของการเงิน ยอมทิ้งสายงานวิศวกรรมเคมีที่ทุ่มเทเล่าเรียนและทำงานมาเกือบ 12 ปี ดร.เมย์ค่อยๆสั่งสมประสบการณ์การทำงานในสายการเงิน การธนาคาร และเรียนรู้จากการลงมือทำจริงมากว่า 10 ปี มีโอกาสร่วมงานทั้งในบริษัทที่ปรึกษาการเงิน ธนาคาร ประกันชีวิต และบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำของประเทศ กระทั่งพัฒนาตนเองขึ้นมาสู่นักวางแผนการเงินระดับแนวหน้าของเมืองไทยได้สำเร็จ เมื่อโลดแล่นอยู่ในโลกการเงินมาสักพัก ก็พบข้อจำกัดว่า ถ้าอยากเห็นคนไทยมีชีวิตการเงินดีขึ้นกว่านี้ลำพังแค่ตัวเองคนเดียว คงไม่สามารถทำได้ แต่ต้องมีทีมที่ปรึกษาการลงทุนที่มีคุณภาพมากเพียงพอ ความตั้งใจที่อยากให้การลงทุนเป็นเรื่องของทุกคน เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหม่ที่ทำให้ดร.เมย์ออกมาร่วมกับ FINNOMENA พัฒนาบริการที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัว รวมถึงก่อตั้ง Befin Academy สถาบันพัฒนาที่ปรึกษาการลงทุนแห่งแรกในไทย ที่ผสมผสานทักษะการโค้ชเข้ากับศาสตร์การจัดการทางการเงิน
ด้วยประสบการณ์ที่ผมมีแล้วก็ผ่านการทำงานด้านที่ปรึกษาทางการเงินมากว่า 15 ปีนะครับ ผมเลยเห็นความสำคัญของการพัฒนาทักษะให้กับที่ปรึกษาทางการเงิน เราเรียกว่าหลักสูตร Certified Independent Financial Advisor นะครับหรือ CIFA ผมนำประสบการณ์เหล่านั้นนะครับมาออกแบบหลักสูตรให้กับที่ปรึกษาทางการเงิน เพื่อต่อยอดครับจากสิ่งที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้ท่านสามารถสเกลธุรกิจท่านได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะบริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เรามองว่าการลงทุนณวันนี้นะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้น เราดีไซน์พอร์ตการลงทุน และพอร์ตเหล่านี้ครับ เราพบว่าในบางครั้งเนี่ยนักลงทุนมีความสับสนนิดหน่อยนะครับเอ๊ะทำไมพอร์ตเต็มไปหมดเลยจะเลือกลงทุนอะไรดี เราก็เสริมที่ปรึกษาทางการเงินเข้ามา ในการที่เขาสามารถที่จะแนะนำเพิ่มเติมให้ ซึ่งในพอร์ตเหล่านี้ก็จะมีทีมงานของทาง FINNOMENA เนี่ยคัดสรรมาให้
มาถึงตรงนี้แล้วเห็นได้เลยว่าจุดเด่นของบริการที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัว FINNOMENA จะช่วยนักลงทุนตั้งแต่ออกแบบพอร์ตตามเป้าหมาย ติดตามผลอย่างใกล้ชิด คอยแนะนำปรับพอร์ตเมื่อจำเป็น และสุดท้ายคือช่วยให้คุณมั่นใจทุกการตัดสินใจลงทุน ที่สำคัญคือที่ปรึกษาทุกคนได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้อง ผ่านการอบรมจาก Befin Academy โดยดร.เมย์เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกคนจะได้รับคำแนะนำการลงทุนที่ถูกต้อง สามารถที่จะมี Financial Well-being เป็นของตัวเอง สำหรับใครที่สนใจรับบริการที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัวจาก FINNOMENA สอบถามได้เลยตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ